Together Podcast.
สู้ได้สบายมาก เวลามีงานเข้ามามากๆ หลายคนเลือกที่จะบ่น เลือกที่จะมองคนอื่นที่มีงานน้อยกว่า แล้วคิดว่าทำไมตัวเองต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นด้วย ทำไมตัวเองต้องมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบมากอย่างนี้ ทำไมคนอื่นสบายจัง เมื่อคิดแบบนี้แล้วตัวเองก็เครียด เมื่อเครียดแล้วผลงานก็ยิ่งไม่ดี เมื่อผลงานไม่ดีก็ยิ่งกดดันตัวเองเข้าไปใหญ่ เป็นวัฏจักรต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ตัวเองเหนื่อยใจและท้อแท้ ไม่อยากทำงาน เฝ้ารอให้ถึงวันศุกร์ เกลียดทุกๆวันจันทร์ที่มาถึง ในเมื่อเรามีงานที่ต้องรับผิดชอบมากอยู่แล้ว และเป็นสิ่งที่ยังไงเราก็ต้องทำ ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนทัศนคติจากคนไม่สู้ คนที่เห็นงานมากๆเป็นเรื่องชวนปวดหัว คนที่ชอบบ่นว่าไม่ไหวแล้ว งานเยอะจัง มาเป็นทัศนคติแบบคนสู้งาน คนที่เห็นงานมากๆเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถ คนที่ยิ้มรับกับงานที่ถาโถมเข้ามา ทัศนคติของคนสู้งานนี้ทำได้ไม่ยาก โดยเริ่มจากเมื่อเรารับงานมากๆ ต้องมีมุมมองว่าการได้ทำงานมากถือเป็นโอกาสที่เราได้ประสบการณ์จากการทำงานที่หลากหลาย อีกทั้งแสดงถึงความไว้วางใจที่หัวหน้ามีต่อเรา จากนั้นให้เรามองไปที่คนเก่งๆมองถึงปริมาณงานและภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ ซึ่งมากกว่าเราหลายเท่านัก และคิดว่าทำไมเขาถึงทำได้ ทำไมเราซึ่งมีงานน้อยกว่าเขามาก กลับจะทำไม่ได้ จุดสำคัญที่สุดในมุมมองเรื่องนี้ก็คือ ให้เรามองว่าเราก็เป็นคนที่มีศักยภาพดี ไม่แพ้คนเก่งคนอื่น เรายังมีศักยภาพที่เหลือที่จะทำงานใหญ่ๆกว่านี้ได้อีกมาก ขอให้เปลี่ยนคำพูดเวลาเจองานหนักๆจากไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจังเลย เป็นสบายมาก ยังทำได้อีกตั้งเยอะ ซึ่งเมื่อเราได้คิดแบบนี้แล้ว จะทำให้งานหนักๆที่เรารับอยู่ตรงหน้า กลายเป็นงานที่แสนสบายไปทันที เพราะเราจะคิดว่างานแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย เรายังทำอะไรได้มากกว่านี้อีกตั้งเยอะ เราสู้ได้สบายมาก มุมมองในเรื่องการทำงานเป็นเรื่องสำคัญ หากเราไม่สู้ เราก็ยิ่งแพ้ แต่หากเราสู้ เราก็ยิ่งชนะ ศักยภาพของคนเราไม่มีขีดจำกัด ขอให้มันพัฒนาและใช้อย่างเต็มที่ อย่ามัวแต่บ่น อย่ามัวแต่เหนื่อยใจ แต่ขอให้มีกำลังใจที่จะทำ กำลังใจที่จะสู้ เป้าหมายของมืออาชีพอยู่สูงนัก ต้องใช้กำลังใจที่กล้าแกร่งในการปีนป่ายขึ้นไปให้ถึง ไม่ใช่กำลังใจที่อ่อนล้า ที่มัวแต่เฝ้าบ่น เพื่อรอเวลาพัก เพื่อรอเวลาเลิก และรอเวลาที่จะแพ้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ แปดสิบแปด วิธีมหัศจรรย์ ปลุกพลังความคิดบวก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้ และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ